ดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชี่ที่เราแรที่สุดในคอลเลคชันนะคะ ก็มาดูกันเลย เราจะตั้งเป็นอันดับนะคะ อันดับที่หนึ่งอันดับที่สองอันดับที่สามนะคะ ก็ อันดับที่หนึ่งก็จะเอ้ยอันดับที่สามก่อนเลยก็จะเป็น ดาเมโก อันนี้ก็แร แรมากเลยนะคะ มีหลายเส้น อันนี้ไม่ของแท้ ไม่เห็นเนี่ย อันนี้มีอันดับที่สามนะคะ มีอยู่สามอันดับ อันดับที่สองก็จะเป็น แมว แมวฟูมแคท สีม่วง น่ารักฟุ้งฟิ้ง แล้วว่ากลิ่นมันก็มีกลิ่นแบบกลิ่นกาแฟ แกงโบ๊กเลยเนี่ย แต่ก็ชอบนะคะ เพราะว่ามันมันน่ารักมาก อันดับที่หนึ่งกันเลย นี่อันดับที่หนึ่ง เป็นอะไรสักอย่างแหละ แต่นี่นิ่มนะคะนิ่ม มีหลายเส้นนะคะนี่หลายเส้นหลายเส้น มันก็เป็น ผู้เฒ่าถือถุงสักอย่าง ก็วันนี้นะคะ อันดับสกุชี่แรที่แรที่สุดคอลเลคชันก็หมดเลยนะคะ ก็ อย่าติดตามติดตามคลิปหน้า ติดตามคอมเมนต์เราด้วยนะคะ ติดตามทุกอย่างของเราเลย ที่บอกไม่ถูก ก็ถ้ามีอะไรบกพร่องก็บอกมาได้นะคะ คือตอนนี้ หน้าบานม่วง หน้าบานม่วง นะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะก็ไปกันก่อนนะคะ บ๊ายบายถูกใจเราด้วย ติดตามมาด้วย